อะไร อะไร มั่วแล้ว หูฝาดแล้ว ใช่ป้าเหรอ เห่าเรียกสิใช่เปล่า เห่าสิ เรียกป้าสิ บล็อกบล็อกดิ ไม่ใช่แล้วถ้าใช่ป้าเข้ามาแล้วลูกมานี่ ไม่ใช่ป้าหรอกมา รอก่อน
นั่งรอก่อน
มานั่งรอก่อนมานี่มาหาแม่มามาหาแม่มา
ไปหาแม่
มาหาแม่ก่อนมาตรงนี้มานอนรอตรงนี้โอ๊ะ มานอนรอตรงนี้
ไปหาแม่ก่อนไป
ป้าไปโยนอะไรให้มันเล่นแล้วป้าไปอาบน้ำไปเลยไป
เป็ดเพียบเลย
ก็มันข้าบอกมาเล่นของมันอยู่ตัวเดียวเนี่ยเอาไป <laughs> มาแล้ว
เดี๋ยวค่อยออกมา
เดี๋ยวป้าอาบน้ำก่อนลูก มารอกับแม่มา มา เร็วมานอนรอนี่ มาแทงตึ้งตรงนี้มาเร็วๆเหวอแดกเลยดิมา ยังไม่พออีกเหรอยังไม่พออีกเหรอนี่ท่านผู้ชมดูนะนี่ นี่ นี่ ออกมาเต็มจะหมดตะกร้าอยู่แล้ว ยังไม่พออีก เอามาจนได้โอ๊ยโอ๊ยว่าแล้วโอ๊ยโอ๊ย นี่เอามาแล้วก็ไปเล่นสิจะมากัดมือแม่ได้ไงอะเอาไปเลยเนี่ย โอ้โห
ออกมาเยอะไง เอาพี่เป็ดมาเป็ด เอาพี่เป็ดมาไปเจ้าเอาพี่เป็ดมาก่อน ไปเอาพี่เป็ดมา โน่น ไม่ใช่ตัวนี้เป็ดเอาเป็ดมา เอาเป็ดมาก่อนเป็ดไปเอาเป็ดมาเป็ดเหลืองเอาเป็ดเหลืองมาเป็ดเหลือง เต็มมือแล้วอ่ะเป็ดเหลืองยังไงก็เอาไม่ได้ไปเอาเป็ดเหลืองมา
แป๊วเป็ดมา
ไปเอาเป็ดเหลืองมา
ไม่ใช่อย่ามาผ่านแม่โอ๊ย มาผ่าน
แม่พาไปเอา
แม่ไม่พาไปเอาหรอก
โอ้โหเอาเป็ดเหลืองมาเป็ดเหลืองเป็ดเหลือง นั่นแหละ
เออเก่ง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 ให้เขาเยอะๆหน่อยนะ
เอ้ย
เขาวิ่งหลายรอบอ่ะนั่งรอ
นั่งรอนั่งรอ นั่งรอนั่งรอนั่งรอ
นั่งรอลูกนั่งรอดีๆ
นั่งรอดีๆ นั่งรอนะ
โอ้ ก็รอป้าอาบน้ำนานอาบเข้าห้องน้ำเสร็จออกไปเข้าห้องน้ำข้างล่างอีก
เล่นลื้อมาทั้งตะกร้าเลย
ลืมมา <laughs> ที่มันลืมมาทั้งตะกร้านี่มันหาลูกบอลสีเขียวแต่ลูกบอลมันอยู่ใต้โต๊ะ
ช้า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 
ค่อยๆลูก
รอก่อนนะช้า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 ค่อยๆ เคี้ยวสิเดี๋ยวติดคอ
แล้วก็ไปกินน้ำนะลูกนะ
ช้าๆนะ
ป้าไม่เอาถุงที่มันไม่เป็นเศษอ่ะ
ไม่น้องหักมันใหญ่ไป
อ๋อคิดว่าเอาถุงเศษให้
ช้าช้า อ่ะเยอะแล้วนี่ พอแล้วนะ พอแล้วปิด จบ หมด จบกันจบกันแล้วทำไง
อ่ะมานอน
จบกันแล้วทำไงจบกันแล้วทำอย่างนี้เหรอ
โอ
อ่ะไปนอน้
ย
ไปนอนไปนอน
มานอนโอเค